มีมีมีทำพิธีกรรมให้ผมหน่อยได้ไหมครับหมอผมอยากได้ดวงดีๆครับ
ใช่ปะ ได้ได้ ได้ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเคครับหมอปลา ทำพิธีกรรมให้ผมหน่อยครับ
ซ้อมที่เมืองเขาอ๋อโอเค หมอปลากูก็อยู่วะเนี่ย
หมอ โอเคครับ
แป๊บนึงนะหมอไล่อยู่
<laughs>
สมาเซเฮสมาสะเฮสมาสะฮะเทเฮสเฮสะโฮสะฮะสะเฮเฮเฮซาบะเลซาบะเลซาบะลาโอซาบะลาซาบะลา เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนี่แหละทุกอย่างจะ
อันนี้มีมีค่าครูไหมครับ
ดี อีกสองพันอีกสองพัน
ค่าครู
มีแมวเกาะ
เรียกกู
หมอสัมผัสได้อ่าเดี๋ยวหมอไล่ไล่คาถาให้ อาซาบาเซอาซาบะเฮซาเซอาซาอาเซอาปาจาเฮซาโซโฮลาเลฮาลาเลเฮเฮอาซาบาเซอาซาบะโฮเฮเฮ
มึงแน่ใจนะว่านี่คือคาถาเนี่ยหมอ
มา อ่ะจริงๆ
เฮีย
ผมมีอะไรจะบอก ผมว่าผมจะไม่บอกคนดูนะ แต่ผมว่าผมบอกคนดูดีกว่า ไม่อยากปิดบังคนดูด้วย ผมคิดว่าเราไม่ควรมีอะไรที่ปิดบังกันเว้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องน้อยอะผมเปรียบเสมือนคนดูก็เหมือนครอบครัวผมอะตั้งใจฟังนะครับ
ปัญญาอ่อนชัวร์
ผมชอบผี ครับคนดู
เรื่องราวมันเกิดขึ้นเร็วมาก ในค่ำคืนอันล้ำค่า ได้ปรากฏเป็นนามแจ็คเฮเกตี้โยกซ้ายปล่อยหมัดตรง พร้อมจบลงด้วยท่าจูเบลลิงแฮมครับกราบเรียนบรรดาผู้ฟังทุกคนที่เคารพ จงฟังคลิปนี้ให้จบ ถ้าไม่อยากเสียใจไปตลอดชีวิต เน้นสาระความรู้จากหมัดตรงในคลิปนี้ให้จบครับค่ำคืนสุดล้ำค่า เมื่อแจ็คเฮเกตี้ลงสนาม เราไม่นึกเลยว่าท่านแจ็คเฮเกตี้ที่เราเห็นเขาทำทรงมาหลายสิบปี ที่เขาคอยสร้างเสียงหัวเราะบนรอยยิ้ม ที่เขาทำให้คนไทยทั้งประเทศหลงรักบนตัวตนเขาเสมอมา จะมีพลังหมัดอันทรงคุณค่า ในคำว่าของแท้แท้ว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับฮุบซ้ายหลบขวา เปิดหน้าปล่อยหมัดตรงเข้าเบ้าตาในทันทีพร้อมจบลงด้วยท่าจูเบลลิงแฮมอย่างสวยงามครับ
เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
ทิ้งท้ายคำพูดเหมือนวินดีเซลคนสนิทที่ว่า ฉันเคยใช้ชีวิตทีละหนึ่งส่วนสี่ไมล์คงเพราะอย่างนี้เราจึงรักกันเหมือนพี่น้อง เพราะนายคือครอบครัวครับ มันจึงกลายเป็นเรื่องราวสุดล้ำค่า ที่จะกลายเป็นตำนานในบทกวีชีวิตของแจ็คเฮเกตี้สืบไป จุดเริ่มต้นมันไม่สำคัญ เท่าจุดปัจจุบันในคำว่าตำนานในความทรงจำออกสู่สายตาชาวโลกครับ มันเริ่มต้นตั้งแต่อายุเพียง ยี่สิบ ปีต่อสู้ไต่เต้า
เฮีย บ้าบอแล้วไอ้เฮีย
จนมีทุกอย่าง
หมดเวลาของเจ้าบนโลกใบนี้แล้ว ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องชดใช้กรรม มึง มึง ไม่ใช่คนไทย ต่างชาติ กูบอกแล้วอย่ากดรับงานมั่วซั่วไปกดรับงานแถวนี้มัน แถวนี้มันถิ่นนักท่องเที่ยวไม่ใช่คนไทย
คนนี้เก่งนะ
เอาไงอะมึงไป มึงพูดดิ มึงพูด มึงเอาไปไป กูเหรอ ไม่ มึงไป เอ่อ ฮัลโหล เอ่อ good morning teacher I'm fine thank you and ไม่ใช่ กูว่าไม่ใช่ เขาไม่เข้าใจอะไรนะ are you อะไร are you are are you are you one no สุขัง อันนั้นของพระไม่ใช่ แล้วเนี่ย
สักเดือนหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ติดครับ
โอเค
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอเอาไหมล่ะ
อุ้ย
สักหน่อยไหมล่ะ
ฟังหน่อยครับฟังหน่อยครับฟังหน่อยฟังหน่อยครับฟังหน่อยครับเอ่อรบกวนให้เกียรตินะครับรบกวนให้เกียรติทีซีหน่อยครับรบกวนให้เกียรติทีซีหน่อยครับ
ไม่ต้องมีใครฟังหรอกอุ้ยเอาเอาเอา
ให้ให้เกียรติทีซีหน่อยครับให้เกียรติทีซีครับ
งั้นก็เต็มระบบกันไปเลยก็ได้ครับ
รบกวนให้เกียรติทีซีนิดนึงครับไอ ทีซีตอนว่าไงครับสภาตอนว่าไงครับ
ผมจะถาม
เคยได้ยินป่ะครับเงินมาตาสงบเงินหมดตา stream นี่แหละครับการขัดบอกก็เช่นกัน
ครับผมฝากจูนลูกรักผมหน่อยครับพอดีว่า มัน
นี่เคยดูแล้ว ของอันนะโอเคแล้วพี่จะเก็บลูกเล็กไว้แล้วพี่จะไม่เปิดแล้วกัน
เปิดไป
เพลงใหม่เสือเสือเหรอ
เสียนจัดของเขาที่ได้เพราะกูเสียนบัตรฮะเปียงจัดโดนพวกกูตบพวกมึงเกลี้ยงจัดไอ้นี่ว่าตึงจนพวกกูยังช็อตเขี่ยมือลงแล้วแต่สคอร์โถแค่กูพอบอสเอาจริงสัตว์พวกมึงป๊อตพวกกูกระโดดสับพวกกูสอดสเต็ปกูยังผิวและสเต็ปกูยังโหดไม่ได้มาโปดแม่มึงยังกอดบิ๊กกูกระแทกทำให้พวกมึงกระโดดเริ่มพังกันยุคที่มีสิ่งขนาดร้องเสียไม่ได้เก่งกูบอกเพื่อนไม่อย่างพอชนะเป็นยังไงกูบอกกินไม่อย่างฮอช่วยคิดว่าเก่งมันแค่สิ่งสนามซ้อมไม่ต้องทะลึ่งมันแค่สิ่งตามบ้าชาติหน้ามันคงเป็นปรสิตกาฝากแต่ผลพวกกูตกพวกมึงกินภาษาและปืนกูมันต้องยิงเพราะพวกกูเสียบคาดาและกูก็คิดว่าเหนือกูไม่ได้ผิดกูก็คิดว่าเสือมิตรภาพของมึงไม่เหลือจำชื่อใส่กระบาลว่ากูคือมะเขือเฮีย
เฮ้ยพี่ไอ้เขือเหรอ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
งั้นงั้นรอก็ได้ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พี่เบบติดต่อมาครับ
ฮัลโหลเพื่อน
ว่าไง
ตอนนั้นเขาให้มึงรอปะ
เชี่ย เชี่ย
ไอเปลี่ยนสีสูตรได้ไหมครับ
เฮ้ย เย็ดโดยึดสี เย็ดโด บ้าแล้ว
ผมมาร้านกลาง
ที่หานตื่นนะ
ไปเลยเพราะว่าพวกเกมมันทบทุนมัน
ปล่อยเลยครับคอมโบ เอส เอ็ม ดี
เย็ด ไออาร์ตี้ไออาร์ตี้อาหาแล้วนะ
ผมมาร้านกลาง
ที่หานตื่นนะ
ไปเลยเพราะว่าพวกเกมมันทบทุนมัน
ปล่อยเลยครับคอมโบ เอส เอ็ม ดี
พี่ไม่พูดพี่ไม่พูดพี่เฉยๆแต่แค่มันชอบแซะ แต่ไม่มีคุยเลยนะ
โมฟังกันตรึมบอก
โอ้ยแต่ก่อนโดนเยอะ
ใช่ขั้นนี้หรือเปล่า
แต่ก่อนโดนเยอะไอ้ประเภทที่ว่า ไม่ขายของให้ ไอแฮป ได้ไหมเนี่ยโอ้โห แรงเกิน เขาไม่อยากอยู่คนเดียว เขาแค่ไม่อยากอยู่กับเรา อ่า พี่ตาพูดถึงพี่ไอ้แว่นพี่แว่นเหรอไอ้แว่นกูคุยกูขอโทษครับพี่แว่น มึงรู้มือกูเหอะแชทมึงรู้มือกูเถอะไอ้เหี้ยกูอ่ะเวลากูพูดอะไรกูพูดแค่สิบเปอร์เซ็นต์กูไม่พูดเยอะหรอก
โอเค
พี่เกือบโดนแทงนะ
ไหนไหนแว่นไหนอ่ะ
เริ่มใจอ่อนแล้ว
นะไอ้สัตว์มาแล้วนะไอ้เหี้ยอยู่ดีมาเฉยเลย
นั่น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 รับหลัง นั่น นั่น
เหี้ยอะไร
มาอะไร
ยาวตัวตัวตัว
โอเคครับ
มาไอ้เหี้ยดีมาเฉย
ครับคุณพ่อ
รับหลังละ
เออไม่ได้รับ
ช่องใครเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูใคร
อะไรบอกอะไรบอก
ครับสวัสดีครับลุง
เหี้ยแม่งฮาจริงเนาะอยู่อยู่แฟนมีแต่ฮาฮา
นั่น หาพูดอีกแล้วเดี๋ยวเขาก็ลำอีกแล้ว
พอทำคอนเทนต์เสร็จ เมลายมาต่อยแจ็ค แจ็คสวน
เพลงเฮียใครเปิดเลย
มีตาโอคอนเนอร์แล้วผมเป็นซอโอคอนเนอร์ได้บ้างไหมพี่เปาพี่ผมอยากเป็น ไอซอ จันทร์อังคารอะ ความไปฝันเลยอันนี้
มันเป็นแทนที่ไหมน้อง เป็นที่มอบพลังให้
เลยสัตว์ปืนมึงก็ยิงไม่เป็นไม้ก็เล่นไม่เป็นนี่ก็เล่นไม่เป็นเขารับมึงเข้าแก๊งได้ไงไอ้กระจอกไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูก็เล่นไม่เป็นไอ้สัตว์
เราเข้าสู่บทสวดภาวนาเรียบร้อย
โอ้
ไอ้เหี้ยอยู่
ต้องใช้
เย็ด
มีตอนเยอะๆกว่านี้ป่ะมีเยอะๆกว่านี้ป่ะ
อะไรแชท มึงเอาบินเลยเหรอ มึงเอาบินเลยเหรอ ใช่เหรอ ไม่บินไอ้บ้าเขายังอยู่
ถ้าคุณเป็นคนชอบเที่ยวชอบกิน
เขายังอยู่เขาไอ้บ้ามันก็พูดไปเรื่อย บ้าพูดไปเรื่อย
โฟกัสดีๆ ไปไหววะ นำเชี่ยอะไรมึงนำเชี่ยอะไรเนี่ยโดนน้องกูดิมึงเดินเชี่ยเชี่ยอะไรมึงเชี่ย
นี่เย่เย่
นาแกรอกันเด้อนาแก
โอ้โหเนมาร์หนักขึ้นมาเกือบร้อยกิโลครับ
เราต้องเข้าเมืองกี่โมงอะ
ความสำเร็จ
ครูถามประสบความสำเร็จของผมคืออะไร
ได้คนที่ผมต้องการ บ้านไม่เอา รถไม่เอาเอาแต่ เนี่ยประสบความสำเร็จของผม ชอบ
มาลีไม่เน้นบ้านไม่เน้นรถเน้น เดียวฮะ ปะกูรู้นะเว้ยว่ามึงแบบคือเป็นคนพูดตรงๆอ่ะแต่มึงตรงไปว่ะน้อง
ใจมันได้ พี่ก็ชอบ แต่พี่ไม่กล้าพูดว่ะ เฉียบเฉียบ เฉียบอะเอ็งตรงไปน้องชาย